สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Ride Like Flying นะครับ ก็วันนี้จะเป็นช่วงของ Cafe Hopping ครับผม ซึ่งเราจะพาไป ชมร้านกาแฟและไปชิมกาแฟกัน ส่วนร้านกาแฟที่เราจะไปกันวันนี้นะครับ ชื่อว่าร้าน RevSpec Cafe นะครับ อยู่ บริเวณ จุดที่ถนนศรีนครินทร์นะครับ ตัดกับถนนบางนาตราดนะครับ ก็คือ น่าจะเรียกว่าแยกวัดศรีเอี่ยมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับว่าการเดินทางไปร้านกาแฟของเราวันนี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จุดที่จะค่อนข้าง รถ ชะลอตัวหน่อยบนถนนอ่อนนุชก็จะมีจุดหลักๆ คือตรงนี้แหละครับ คือแยกซอยอ่อนนุช 46 นะครับ เพราะว่ารถเลี้ยวเข้าซอยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าขับผ่านช่วงนี้ก็ใจเย็นนะครับ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมีทั้งเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวออกจากซอยเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับ บริเวณตลาดเอี่ยมนะครับ ตอนเช้าก็จะ คนเยอะหน่อยนะครับ เพราะคนมาตลาดกัน คนเยอะรถเยอะนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นแบบเหมือนทาง ผ่านได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง คือไม่ใช่มีแค่ฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับ มีฝั่งรถสวนมาด้วย สำหรับเจ้า X-ADV คันนี้ผมใช้มา น่าจะ ครบ 2 เดือนพอดีนะครับ สิ้นเดือน กรกฎาคม โดยรวมนะถือว่าพอใจมากนะครับ คือเป็นรถที่ ตอบสนองการใช้งานนะครับ ได้หลากหลายนะครับ คือต้องการขี่แบบสนุกก็ได้ เพราะว่ารถเนี่ยมีความพุ่งๆความแบบ torque จัดนะครับ แล้วก็ ความสะดวกสบายก็มีให้ แบบเต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกำคลัตช์เข้าเกียร์นะครับ คือใช้ในชีวิตประจำวันก็ถือว่า ลงตัวนะครับ ที่ไม่ค่อยโอเคก็คือเรื่องอาจจะเป็นช่วงล่างเวลาลงหลุมแรงๆนะครับ ก็จะมีตึงตังบ้าง แล้วก็เนี่ยแหละครับ เราสามารถเชนเกียร์ได้นะครับ เพื่อเรียก Engine Brake นะครับ สะดวกมาก ถ้าเป็นต้องผ่านกระจกรถยนต์สูงๆผมก็จะ ไม่ค่อยเสี่ยงนะครับจะ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับค่อยๆไป โอ้ตลาดนี้คึกคักมากนะครับตลาด เรียกว่าแต่ก่อนเป็นตลาดที่อยู่ด้านในสวนหลวงนะครับถนนเส้นสวนหลวงร9นะครับแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยก็ย้ายมาติดถนนศรีนครินทร์เลยนะครับยิ่งตอนเช้าเนี่ยคน เยอะมากนะครับคึกคักมากๆเพราะว่าของขายหลากหลายนะครับทั้งอาหารแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ทั่วไปเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เรา ต้องลงไม่ใช่สิต้องบอกว่าเราไม่อยากติดไฟแดงตรงอุดมสุขนะครับก็เลยลงอุโมงค์ พอขึ้นจากอุโมงค์นะครับ เราจะต้องเข้าซ้าย กระชั้นนิดนึงนะครับ เพื่อ เลี้ยวไปเข้าถนนบางนานะครับ ดังนั้นตรงนี้ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันค่อนข้างกระชั้นครับ จากจุดที่เราขึ้นจากอุโมงค์มา เข้าถนนบางนาตราดนะครับ ซึ่งร้านกาแฟที่เราจะมาเนี่ย RevSpec Cafe จะอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ซ้ายมือเดี๋ยวขอส่องก่อนนะ โอเค เจอแล้วครับผม ครับเดี๋ยวหาที่จอดก่อน อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของร้านกันนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นคาปูชิโน่เย็นเช่นเคยครับ ครับสำหรับกาแฟผมว่า อาจจะไม่ได้เข้มมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ทานง่ายนะครับ แล้วก็ ที่ต้องชมเลยคือแพคเกจจิ้งนะครับ แก้วแบบนี้ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถึงแม้จะเป็นกาแฟเย็นก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาที่เราทานกาแฟเนี่ยการยกดื่มเนี่ยมันทำให้ได้ feeling ที่ดีกว่านะ ดีกว่าใช้หลอดดูดนะครับ ก็ถือว่า ชอบนะครับเรื่องแพคเกจจิ้ง กาแฟคาปูชิโน่ก็ ฟองนมมีมวลชัดเจนดีครับ รสชาติโดยรวมก็กลมกล่อมครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ใครอยู่ในย่านศรีนครินทร์บางนาครับ แวะมากันได้นะครับผมสำหรับ RevSpec Cafe นะครับ
สำหรับ ช่วง cafe hopping ของ Ride Like Flying เราวันนี้นะครับ มีเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมกับผมเองนะครับ เอามาแจมด้วยนะครับ ก็มี คุณนิวนะครับจาก Channel New Rider นะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ขี่ Ducati Scrambler นะครับ 800 นะครับ มีนุกนะครับขี่ Triumph T100 นะครับ แล้วก็มีก๊อตนะครับขี่ Kawasaki W800 นะครับ แล้วมีตั้มนะครับ ขี่ Harley Davidson Iron 883 นะครับ หลังจาก ทานกาแฟกันเสร็จแล้วว่าจะไปเส้นเลียบสุวรรณภูมิกันนะครับ เพื่อไป ขี่รถเล่นชมบรรยากาศชิลๆนะครับ ในวันที่ฟ้าครึ้ม แต่ฝนยังไม่ตกวันนี้นะครับ ลุ้นกันอยู่ครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะครับไม่ร้อนนะครับแต่ว่าถ้าตกเนี่ยก็อาจจะต้องหาที่หลบกันนิดนึงนะครับ ข้างหน้านี้ก็คือคุณนิวนะครับจากช่อง New Rider นะครับผม โอเค เชี่ยลงเม็ดแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ RevSpec Cafe โอเคเลยนะถือว่า ราคากาแฟนะครับคาปูชิโน่เย็น65 บาทก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยดูจะเป็นร้านแบบ ยอดนิยมเหมือนกันนะคือคนมาค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ย มากันเป็นครอบครัวเลยบางทีพ่อแม่ลูกมาด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็น cafe ที่น่าสนใจนะครับ แห่งหนึ่งนะครับในย่านศรีนครินทร์บางนาใครสนใจนะครับหรืออยู่แถวๆนี้ก็แวะมากันได้นะครับ สำหรับวันนี้ ช่วง cafe hopping นะครับจากช่อง Ride Like Flying ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ